ซุปเปอร์ดีล ทักษิณธนาธร ผนึกกำลัง นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสอง ก่อนการจัดตั้งรัฐบาลในปี หกหก นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและผู้นำนอกสภาของพรรคก้าวไกลได้เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัตรนายใหญ่พรรคเพื่อไทยที่ประเทศฮ่องกงโดยที่นายทักษิณไม่ได้บอกคนในพรรคเพื่อไทยขณะที่นายธนาธรก็ไม่ได้แจ้งให้คนใกล้ชิดในพรรคก้าวไกลทราบด้วยซ้ำมีก็แต่คนในครอบครัวของสองตระกูลนี้เท่านั้นที่ทราบข้อหารือและข้อตกลงระหว่างนายทักษิณกับนายธนาธรบางข้อก็ไม่ได้เกิดขึ้นเช่นการตั้งรัฐบาลร่วมกันแต่ข้อตกลงสำคัญที่ทำร่วมกันได้สำเร็จก็คือการนิรโทษกรรมที่รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองวันนี้เจ็ดดอกจิกจะมาสรุปให้ฟังครับก่อนที่นายธนาธรจะบินไปพบกับนายทักษิณที่ฮ่องกงนายธนาธรก็พกความมั่นใจเกินร้อยไปด้วยและมั่นใจว่าจะไม่ตกเป็นลูกไล่ฝ่ายเดียวแน่นอนแต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรเพราะความช่ำชองมองการไกลไหวตัวทันของนายทักษิณทำให้บรรยากาศการพูดคุยเหมือนผู้ใหญ่สอนประสบการณ์ให้เด็กวัยรุ่นที่อายุสี่สิบกว่าแล้วการหารือมีมากมายหลายฉากทัศน์ทั้งกรณีรวมกันตั้งรัฐบาลสำเร็จและกรณีหากไม่สามารถตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ทั้งสองคนได้พูดคุยไปจนถึงการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่การให้คำมั่นสัญญาแบบผูกมัดตายตัวเพราะนายทักษิณรู้ดีว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ในทางการเมืองหลังจากที่นายทักษิณและน้องสาวเคยถูกยึดอำนาจไปโดยที่มั่นใจว่าไม่มีทางจะเกิดขึ้นแต่เรื่องหนึ่งที่ทั้งสองคนต่างเห็นพ้องต้องกันก็คือการนิรโทษกรรมแบบรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองเพราะนายทักษิณเองก็รู้ตัวว่าจะถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่การพูดคุยที่ฮ่องกงในวันนั้นยังไม่มีการสั่งดำเนินคดีนี้กับนายทักษิณท่าทีของพรรคเพื่อไทยต่อเรื่องนิรโทษกรรมในตอนนั้นจึงยังไม่เผยให้เห็นเจตนาที่แท้จริงในการช่วยเหลือนายใหญ่ขณะที่นายธนาธรเองก็รู้ตัวดีว่าฝั่งก้าวไกลก้าวหน้าจำเป็นต้องพึ่งพานายทักษิณและพรรคเพื่อไทยเพราะตัวนายธนาธรและแกนนำที่ใกล้ชิดตลอดจนสสก้าวไกลอีกหลายคนและลูกสมุนนักประท้วงอีกนับร้อยต่างต้องการให้หลุดพ้นจากความผิดในคดีหนึ่งหนึ่งสองจนกระทั่งคณะกรรมาธิการศึกษาแนวทางนิรโทษกรรมที่มีนายชูศักดิ์ศิรินิลสสเพื่อไทยเป็นประธานได้สรุปความเห็นเป็นสามแนวทางซึ่งสองข้อจากสามข้อสรุปล้วนเป็นคุณแก่นายใหญ่เพื่อไทยและนายธนาธรกับพรรคพวกแม้จะเป็นการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองแบบมีเงื่อนไขก็ตามแม้อาจจะไม่สามารถช่วยบรรดาลูกสมุนของนายธนาธรหลายคนที่ถูกดำเนินคดีเป็นจำนวนมากมายหลายสิบคดีแต่ก็เพียงพอที่จะช่วยให้นายทักษิณนายธนาธรและแกนนำคณะก้าวหน้าและสสก้าวไกลหลายๆคนรอดพ้นจากความผิดจำนวนเสียงของเพื่อไทยกับก้าวไกลและพรรคเล็กๆฝากฝ่ายค้านร่วมกับสวพันใหม่ก็เพียงพอที่จะโหวตสนับสนุนกฎหมายนิรโทษกรรมที่รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองชนะได้ไม่ยากโดยที่นายทักษิณไม่ต้องออกแรงบีบบังคับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยและหากวันลงคะแนนเสียงกฎหมายนิรโทษกรรมมาถึงเราอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์เสียงแตกทั้งในฝากรัฐบาลและฝ่ายค้านวันที่เพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจะโหวตเห็นชอบด้วยกันขณะที่พรรคฝ่ายค้านบางพรรคเช่นประชาธิปัตย์ก็จะโหวตไม่เห็นชอบเหมือนพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลืออย่างภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิกครับ